สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับเนาะ วันนี้มาปะกับเมนูเมียงๆ แหมเมนูนึ่งครับ น้ำพริกน้ำปู๋ครับ กับหน่อไม้ต้มครับ โอ้ย เมนูนี้สุดยอดเลยครับ หอมน้ำปู๋ครับ เครื่องมันก็จะมีนะครับเนาะ พริกหนุ่มครับ หอมขาวหอมแดงครับ เอาไปจี่นะครับ เอาไปคั่วหื้อมันหอมๆ ก่อนนะครับเนาะ ครับ ต้มหน่อละไว้นี่ครับ เนาะ นะครับ หน่อขาวสะบุสะบุนครับ ต้มมันเมินหื้อมันจืดหื้อมันจ๋างนะครับเนาะ นะครับ มันจะได้บ่หืนครับ หลังจากนั้นครับมาผ่อเครื่องครับ นะครับ มีพริกหนุ่มนะครับ พริกแดงนะครับ หอมขาวหอมแดงครับ น้ำปู๋นะครับเนาะ สูตรนี้ใส่มะนาวด้วยนะครับ มะนาวสักกีบสองกีบครับ ครับ คั่วพริกคั่วหอมในกระทะหื้อมันหอมๆ นะครับเนาะ เตรียมเครื่องไว้ครับ นี่ครับ น้ำปู๋เหมาะขนาดครับ น้ำปู๋เมียงแต๊ๆ เลยครับนี่ครับ เตรียมเครื่องอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เอาเครื่องตี้เฮาเตรียมครับ ลงไปในครกเลยครับผม อุ้ย เหมาะครับ ตำนะครับเนาะ บ่ต้องหื้อมันแหลกแต๊ครับเนาะ ครับ ใส่ครกตำไปตำมาครับ น้ำพริกน้ำปู๋เป๋นเมนูแหมเมนูนึ่งครับ ตี้เหมาะๆ เลยครับ อาหารเหนือบ้านเฮานี่สุดยอดเลยครับ จู้มันก็คือหน่อต้มนะครับ น้ำพริกน้ำปู๋นะครับเนาะ ครับ หลังจากนั้นครับ ตำหอมขาวหอมแดงนะครับ พริกเหลียกหื้อปอใจ๋แล้วครับเนาะ เอาน้ำปู๋ครับ น้ำปู๋เมียงๆ ของเฮานี่ครับ ลงไปในครกครับ สวกไปสวกมาครับ โอ้ย มันตึงหอมครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ หอมน้ำปู๋นะครับเนาะ หลังจากนั้นปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยครับ ใส่ผงอูมามิไปหื้อหน้อยครับ ครับ สูตรนี้ครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ เอามะนาวบีบใส่สักสองกีบครับเนาะ นะครับ ปรุงรสด้วยน้ำป๋าครับ ขั้นตอนนี้ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็สวกไปสวกมาแหมกำนะครับเนาะ หื้อมันเข้ากั๋นครับ เป๋นอันเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกน้ำปู๋ครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ ดอก เหมาะครับ ดำคือลึนะ เฮ้ย เหมาะ อยากเข้า ครับ ตักน้ำพริกน้ำปู๋ใส่ถ้วยเตรียมไว้ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ น้ำพริกน้ำปู๋สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ กิ๋นกับหน่อไม้ต้มครับ โอ้ย คึกขนาดครับ ลองผ่อนะครับเด้อ สูตรนี้ครับ รับรองว่าลำแต๊ๆ เลยครับ นี่ครับ กับหน่อต้มครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ